ตอนนี้มีข่าวดังมากๆเลยนะคะในสื่อของเกาหลีค่ะ เรียกว่าดังแบบเป็นไวรัลเลย แทบจะทุกๆสื่อในโซเชียลนำข่าวนี้มาลงกันหมด เป็นชายชาวเกาหลีกับหญิงชาวเวียดนามค่ะ ซึ่งเรื่องราวนี้นะคะ ได้เปิดเผยอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของเกาหลี เขาบอกว่ามีการปรากฏรูปภาพภรรยาที่เป็นชาวเวียดนาม ส่วนสามีเนี่ยเป็นคนเกาหลีใต้ เขาบอกว่านี่เป็นความเสียหายที่เกิดจากการฉ้อโกงการแต่งงานระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในเวียดนามนั้นกำลังกลายเป็นปัญหาระดับสังคม แต่ว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้น หลังจากมีเรื่องราวของสามีคนหนึ่ง บอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยเป็นคนเวียดนามค่ะ แต่ว่าเธอกลับหลบหนีไป จากที่แต่งงานกันได้เพียง 6 วันเท่านั้น โดยเรื่องราวนี้ได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ มีรูปและก็ชื่อจริงของภรรยาของเขาที่ได้เปิดเผยบนช่อง YouTube และสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ ว่าทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวไม่น่าจะนำมาเผยแพร่ในสื่อโซเชียล โดยก่อนหน้านี้ค่ะ ได้มีการอัปโหลดคลิปวิดีโอลงในช่องดัง บอกว่าภรรยาชาวเวียดนามเนี่ยหลบหนีไป 6 วันหลังจากที่เข้าประเทศเกาหลีใต้ โดยผู้หญิงเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยแบบผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นที่จับตาของสาธารณชน และเรื่องราวนี้ก็กลายเป็นที่รู้จักของสาธารณชน เมื่อสามีชาวเกาหลีใต้ บอกว่าภรรยาชาวเวียดนามของเขาทอดทิ้งไป และก็ได้มีการเปิดเผยข้อเท็จจริงบนช่อง YouTube ช่องดัง โดยผู้ให้ข้อมูลบอกว่า A เนี่ยเป็นผู้ชายแต่งงานกับภรรยาชาวเวียดนาม โดยมีอักษรย่อว่า B ค่ะ ผู้หญิงคนเวียดนามอายุ 25 ปี เขาบอกว่าความฝันอันแสนหวานของคู่บ่าวสาว มีอายุสั้นเหลือเกิน ว่ากันว่านางบีหนีออกจากบ้านหลังจากแต่งงานได้เพียงแค่ 6 วัน และหลังจากนั้นก็ไม่ได้รับการติดต่ออีกเลย นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา โดยมีข้อมูลการให้วีซ่าของนายเอซึ่งเป็นสามี บอกว่าวีซ่าของนางบีเนี่ยหมดอายุไปแล้วตั้งแต่วันที่ 26 มกราคมในช่วงต้นปีที่ผ่านมา และขณะนี้สาวเวียดนามคนนี้ก็พำนักอยู่ในเกาหลีใต้แบบผิดกฎหมาย ซึ่งต่อมาค่ะ มีรายงานอีกว่ามีผู้เห็นเหตุการณ์ว่าเป็นไปได้ที่หลังจากเกิดเหตุการณ์ แล้วก็มีการอัปโหลดคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube นางบีได้ทำงานเป็นผู้ช่วยที่บาร์คาราโอเกะแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ท้องถิ่นของเกาหลี ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะ บอกว่าพวกเขาก็ไม่พบนางบีในสถานที่ที่เคยเห็นอีกแล้ว นอกจากนี้ค่ะ ที่สำคัญตอนนี้ก็คือคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นที่แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีการแชร์อย่างมากในสื่อชุมชนออนไลน์ แล้วก็พวกฟอรัมต่างๆ เช่น Formos เขาบอกว่าเรื่องราวแบบนี้เป็นวิดีโอที่แสดงถึงปัญหาที่เป็นการจุดชนวนถึงความขัดแย้ง เกี่ยวกับการที่เรียกว่าเป็นการลงโทษส่วนตัว ซึ่งเป็นการลงโทษเฉพาะบุคคล หรือว่าเฉพาะกลุ่มที่เป็นคนที่ทำผิดและไม่ผ่านกระบวนการยุติธรรม เขาบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้มียูทูบเบอร์ได้จุดชนวนการเปิดเผยตัวตนแล้วก็สถานะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ถูกจับตาอย่างมาก โดยการที่มาเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในสื่อออนไลน์ จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ยกตัวอย่างเช่นสื่อที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบันนี้ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้ที่กำลังรับชมอยู่ โดยเฉพาะในสังคมสาธารณชน แต่ว่าทุกๆอย่างนั้นจะเกิดขึ้นมาพร้อมกับปัญหาเรื่องการกระทำผิดกฎหมาย ในขณะเดียวกันก็ได้มีการเปิดเผยว่าตามข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติ อัตราส่วนสัญชาติของผู้หญิงต่างชาติที่แต่งงานกับผู้ชายเกาหลีเมื่อปีที่ผ่านมา ก็คือคนเกาหลีนิยมแต่งงานกับคนเวียดนาม 33.5% นิยมแต่งงานกับคนจีน 18.1% และแต่งงานกับคนไทย 13.7% แม้ว่าจำนวนคู่รักเกาหลีเวียดนามนั้นจะเพิ่มสูงขึ้น แต่ว่าก็มีข่าวที่ไม่พึงประสงค์เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างเป็นการแต่งงานที่เกิดขึ้นเพื่อความประสงค์อะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นผลที่ข้างเคียงที่เกิดขึ้นเมื่อผู้หญิงเวียดนามบางคนอยากจะเข้ามาอยู่ในประเทศเกาหลี แต่ก็มีเจตนาแอบแฝงไม่ได้ตั้งใจจะแต่งงาน แล้วก็ไม่อยากจะมีสามีชาวเกาหลีมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าการแปลงสัญชาตินั้นเป็นไปได้ง่ายกว่า หากผู้หญิงเวียดนามเลือกที่จะแปลงสัญชาติด้วยการแต่งงานกับผู้ชายเกาหลี และหากสามารถอยู่ได้2ปีก็จะได้รับสัญชาติเกาหลี และถ้าหย่ากับสามีชาวเกาหลีและแต่งงานใหม่กับคนเวียดนาม ชายเวียดนามก็จะมีสิทธิ์มีสัญชาติเกาหลีด้วยเช่นกัน ซึ่งนี่เป็นเส้นทางที่เรียกว่าสะดวกอย่างมาก ภรรยาชาวเวียดนามหลายๆคนนิยมกลับไปแต่งงานกับผู้ชายชาวเวียดนามด้วยกันเอง นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยข้อมูลทางด้านการเงินค่ะ บอกว่าจากข้อมูลเนี่ยชายเกาหลีที่ชื่อ A แต่งงานกับนางสาว B จากเวียดนาม โดยมีค่าใช้จ่ายประมาณ 30 ล้านวอน หรือ 790,000 บาท โดยเงินจำนวนนี้รวมถึงค่านายหน้าที่จะต้องจ่ายไป นอกจากนี้นางบีก็ได้หายตัวไปพร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่ รวมถึงเงินจำนวนหนึ่ง หลังจากแต่งงานได้เพียง 6 วัน โดยมีกล้องจับภาพได้ขณะเธอนั้นกำลังยกกระเป๋าลงลิฟต์อพาร์ตเมนต์ โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าตอนนี้ในเกาหลีใต้มีคนเวียดนามเข้าไปอยู่เป็นจำนวนมาก และอีกไม่นานก็คงคาดว่าในเกาหลีใต้เนี่ยต้องเต็มไปด้วยคนเวียดนามอย่างแน่นอน ถ้าเกิดไปดูตามตลาดเนี่ยที่คนขายของ คนเวียดนามจะไปขายของอยู่ที่เกาหลีใต้เป็นจำนวนมากๆ คนเกาหลีใต้จริงๆก็ไม่มีใครอยากอยู่ในประเทศตัวเองแล้วตอนนี้ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็พูดถึงค่าสินสอด เขาบอกว่าค่าสินสอดเนี่ยเยอะมากเลยนะ 30 ล้านวอน นี่รวมค่านายหน้าด้วย แต่ว่ากันว่าคนที่จะแต่งงานกับคนเวียดนามเนี่ยต้องเสียค่านายหน้าประมาณ 50% ของค่าสินสอดเลยทีเดียว บางคอมเมนต์ค่ะ ก็มาแสดงความคิดเห็น บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยไม่ใช่ความรักหรอก เป็นเรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆเลยนะ เพราะว่าคนสมัยเนี้ยใครๆก็มองเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรก และที่แต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก เพราะว่าเงินนั้นมีค่าทุกๆอย่าง บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าสงสารจังเลย คนที่เอาข้อมูลของผู้หญิงมาลง ดูสีหน้าแววตาของเขาเต็มไปด้วยความเครียดแล้วก็ความเศร้า บางคนก็มาวิเคราะห์นะคะ บอกว่าข่าวนี้ดังมากๆเลยในเกาหลีแล้วก็เวียดนาม เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ได้มีประเด็นมาอยู่แล้ว ว่าชายเกาหลีใต้จำนวนมาก มีการรับจ้างจดทะเบียนให้กับสาวต่างชาติ โดยเฉพาะคนเวียดนาม และอีกอย่างสถิติสาวเกาหลีใต้ ก็นิยมแต่งงานกับชายชาวเวียดนามเหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดพิจารณาอีกที คนเกาหลีใต้ก็เหมือนกับคนเวียดนาม ที่พอแต่งงานได้สัญชาติแล้ว ก็จะกลับมาแต่งงานกับคนในชาติตัวเอง เพื่อได้สัญชาติต่อๆไป บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าสาวเวียดนาม พอได้สัญชาติเกาหลี ก็มาแต่งงานกับหนุ่มเวียดนาม แล้วก็จะได้สัญชาติเกาหลีด้วยกันทั้งคู่ นี่แหละคือผลประโยชน์ที่หลายๆคนนั้น บางทีก็มองข้ามตรงนี้ไป บางคอมเมนต์บอกว่ายุคนี้ยากจังเลยนะ ที่จะมีจริงความรักจากใจที่ไม่ได้คาดหวังผลประโยชน์ หรือว่าไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรแอบแฝงเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าน่าสงสารชายชาวเกาหลีใต้ ดูแล้วผู้ชายนั้นค่อนข้างมีอายุเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าเก็บเงินมาทั้งชีวิตหรือเปล่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนเกาหลีเนี่ยชอบเหยียดเชื้อชาติ แต่แปลกจริงๆ พอชอบอุ้มคนเวียดนามแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไง แต่ก็ยังว่าคนเวียดนามที่ไปอยู่เกาหลีใต้ หลายๆคนก็พูดว่าเคยโดนคนเกาหลีเหยียด พอถึงเวลาแล้วใครก็อยากจะเอาคืนทั้งนั้นแหละ แล้วก็มีบางคนมาบอกค่ะ บอกว่าเคยดูในคลิปวิดีโอ คุณเอที่เป็นสามีชาวเกาหลีใต้ เขาบอกว่าระหว่างที่แต่งงานกันไม่เคยมีการสนทนากันเลย ตลอดการแต่งงานเขาและภรรยาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการโทรวิดีโอคอลเท่านั้น โดยคนเกาหลีบางคนนะคะ ก็บอกว่าการแต่งงานด้วยความเสแสร้งเป็นการที่คนต่างชาติจะเข้ามาอยู่ในเกาหลีอย่างง่ายดายและก็หลบหนีไป บางคอมเมนต์ก็บอกว่าทำอะไรก็รีบกลับบ้านทันที ทำแบบนี้มีแต่จะเป็นเรื่องเสื่อมเสีย บางคอมเมนต์ค่ะ คนเกาหลีก็บอกว่าการที่สามีออกมายืนกรานเพียงฝ่ายเดียวก็เพียงพอแล้ว ที่จะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเขา บางคอมเมนต์บอกว่าถ้าฉันทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย บางคอมเมนต์ก็บอกว่ามีความกังวลอย่างมาก พอเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมา อาจจะมีเรื่องที่จะต้องพูดคุยระหว่างประเทศมากขึ้นก็ได้